สีเขียวอย่างเงี้ย
ตัดเลย
เพราะว่าตาน้องอันนี้ตาเย็น
เบาอยู่
ต่อกางเกงสก๊อตรวมลายนะคะป้ายจับมือ สก๊อตรวมแบบรวมลายการ์ตูนรวมลายอะไรพวกนี้นะคะลูกค้าขายาวค่ะ งานขายดีนะคะลูกค้าเพิ่งลงเมื่อวานลงรอบนี้ร่วมประมาณ30ลูก 2,900 บาทจ้ะ45 กิโลนะคะลูกค้า เกือบ200ตัวเลยนะคะกระสอบ นี่นะคะลูกค้าใครชอบ รีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยใครอยากเอากระสอบใหม่กระสอบใหม่มีอีกเยอะค่ะ อันนี้มานี่เอาโทรศัพท์หน่อยกดเข้าเพจให้หน่อยเข้าไปตอบเขาก่อนเขาอะถามมาหลายครั้งแล้วแล้วไม่ได้ตอบ เป็นงานขายาวเอวยางยืดนะคะลูกค้ารุ่นนี้คือขายดีมากคือลูกค้าเด็กวัยรุ่นก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะคะใส่นอนใส่เที่ยวใส่ลำลองได้หมดเลยนะคะต้นทุนตกตัวละ10กว่าบาทเหมือนกันลูกค้างานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีเฉลี่ยให้ประมาณ10ไม่เกิน 15% นะคะลูกค้า มีค้าลายกันมานะคะ ของลงเมื่อวานนี้เท่านั้นนะพี่ลงสดๆเลย
คนไหนอะ
ไม่รู้ จิกจิกจิกอ่ะ น่าคนนี้แหละ งานสีค่อนข้างสดเลยพี่ดูดิ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะบางตัวมีเชือกผูกเป็น free size รูดเอวได้นะคะลูกค้า ขายได้หลายไซส์แล้วลูกค้าซื้อไปนะคะ
ได้
งานตามหาเลยนะตัวนี้ลูกค้าแบบสั่งกันทุกวันเลยนะคะเราไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆเนาะ โอ้ยตัวนี้ลายเสือน่ารักมากเลย
เอวเดี๋ยวดูเอว ไม่มีฟอง
คะลายนะคะลูกค้าคะลายนะ ขายง่ายพี่ขายได้ทั้งปีเลย บางคนก็แบบว่า ขายแบบ ช่วงหน้าหนาวอ่ะพี่แต่คือจริงๆอ่ะ มันขายได้ตลอดเลยนะ ลูกค้ายังสั่งกันอยู่ทุกวันเลยอ่ะ เด็กวัยรุ่นชอบนะคะเด็กวัยรุ่นชอบ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาส่งฟรีตัวนี้ CK มันมีแบรนด์ด้วยนะแอบมีแบรนด์ด้วยนะลูกค้าผ้าเป็นผ้าสำลีนะนิ่มๆนะคะ
ตรงนี้ CK
สำลีบางนะไม่หนาเตอะนะคะ ใส่สบายๆค่ะลูกค้า อันนี้เป็นป้ายจับมือค่ะลูกค้าป้ายจับมือนะคะ งานค่อนข้างดีเลยลูกค้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะรุ่นนี้เราขายกันมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนาะ ป้ายนี้นะคะ ขายดีค่ะลูกค้า เนี่ย บางคนเอาไปแยกสกอตนะคะขาย แพงหน่อยเนาะมันได้ราคานะคะ เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยอ่ะพี่คือกระสอบหนึ่งคือคุ้มเลยทอมมี่ค่ะมีแบรนด์ด้วยนะเห็นอย่างเงี้ยมีแบรนด์นะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาแล้วกันนะเดี๋ยวส่งให้ฟรีไปกระสอบใหม่มีประมาณเมื่อวานลงเท่าไหร่วะ30ถึงไหม20กว่าเกือบ30นะคะลูกค้า เพิ่งลงเมื่อวานเลย ลงปุ๊บก็มารีวิวให้เลยนะคะ ใครซื้อหลายๆลูกมีส่วนลดนะพี่ซื้อแบบเยอะๆนะคะ บางคนขายแบบขายไวขายเยอะๆไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งขายได้เป็น100-200ตัวอย่างเงี้ยซื้อทีละหลายๆกระสอบมีส่วนลดให้นะคะ มีนะมีลูกค้าแบบที่เขาแบบไลฟ์สดเก่งๆอ่ะเขาก็สั่งทีหนึ่ง10ลูก10ลูกนะคะหมดไว บางคนเอาไปรีดพี่รีดแล้วจะยิ่งสวยแต่จริงๆผ้าแบบนี้มันคลายตัวง่ายพี่แค่ปล่อยให้มันคลายตัวนะมันก็จะไม่ค่อยยับแล้วนะคะผ้าสำลีนะ เนี่ย คลายตัวง่ายนะคะไม่ค่อยยับเท่าไหร่เนาะผ้าแบบนี้สะบัดสะบัดหน่อยพี่แล้วก็แบบให้มันคลายตัวหน่อยนึงนะคะ เนี่ยรวมลายแบบนี้เลย ผู้ชายใส่ได้เนี่ยลายหัวกะโหลกนะคะ ไอ อันนั้นน่ะเอาไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้ เขาให้ส่งประมาณ3 โมง 4 โมง ฮาวายกับ แล้วเดี๋ยวห่อของยาวไปตรงนี้ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะพี่นะ กำลังแพ็คของกันเรื่อยๆนะคะส่งของวันนี้เลยนะ ใส่นอนใส่เที่ยวได้หมดนะคะกางเกงลำลองเนาะเขาเรียกว่าลำลองนะคะ รุ่นแบบนี้เนาะ เนี่ย ลายสวยๆก็แยกทำราคาได้นะคะพวกลายสก๊อตสวยๆลายการ์ตูนสวยๆเนาะ แต่จริงๆต้นทุน10กว่าบาทพี่ขายแบบ40 49 50 59อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กำไรแล้วนะคะ เนี่ย สวย มีทุกไซส์นะคะคะทุกไซส์นะ สีสด สีค่อนข้างดีเลยลูกค้า
ลดปริมาณ
งานขายง่ายนะคะต้นทุนมันไม่สูงเนาะต้นทุนคือ10กว่าบาทพี่เอาไปแขวนติดร้านไว้เอาไปติดร้านไว้ขายแบบ30 40 50เงี้ยก็ได้แล้วพี่ บางคนแขวนเต็มราวนะแยกราวนะราวนึงอ่ะเป็นลายสก๊อตล้วนๆนะอีกลายนึงก็เป็นพวกลายรวมลายนะคะแยกกันขายเงี้ยก็ได้นะคะลูกค้า ของแบบนี้เวลามันถูกลูกค้าเข้าร้านทีอ่ะมีลูกค้ามาเล่าให้ฟังนะคะ บางคนซื้อ4ตัวขายตัวละ50บางคนซื้อ4ตัวบางคนซื้อ6ตัวอย่างเงี้ยนะคะพี่ หมดเร็วนะคะขายเร็วนะคะลูกค้าต้นทุนถูกนะ ใครอยากได้ไปขายใครอยากลองนะคะเอาเลยรีบเลย 2,900 เท่านั้นนะคะ กี่โมงแล้ววะ เนี่ยสวยนะ เนี่ย สวยๆอย่างนั้นเลยนะคะใครรับรีวิวส่งฟรีไปเลยแจ้งได้เลยนะคะ จำนวนตัวเยอะนะคะลูกค้ากระสอบหนึ่งได้เกือบ200ตัวเลยนะ เปิดร้านได้เลยนะคะ ลายสก๊อตก็
อันนี้โปโล
เยอะอยู่นะโปโล บางคนบอกว่าชอบสก๊อตนะคะ
ลูกแดง
เอาไปคัดเอาไปแยกกันอีกทีหนึ่งนะคะ อุ้ยสีแดงเนี่ยสวย เอาไปใส่หุ่นให้ดูหน่อยไอ้ลากหุ่นมาหน่อย ใส่หุ่นลูกค้าดูหน่อย ขอบคุณค่ะคุณพี่สวยสวยงานสวย เป็นงานที่ขายดีแบบขายดีตลอดเลยนะ มากี่รอบกี่รอบก็หมดหมดหมดไม่เหลือเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองแล้วอยากลองเนี่ยสั่งไปลองด้วยอุ้ยอันนี้น่ารักขอดูใกล้ๆหน่อยเป็นลายน้องเพนกวินนะคะเนี่ย ลายน่ารักน่ารักเลย รับรีวิวพี่ปานีได้เลยค่ะพี่ปานีขึ้นแฟนตัวยงด้วยน่ารักมากขอบพระคุณนะคะหนูกดไลค์ให้ก่อนปึ๊บอ่ะโอเค เสื้อสก๊อตผู้ชายหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ผู้หญิงนะคะ เอ้าใครปิด music ฉันอุ้ยตัวนี้ลายม้าลายลายน่ารักน่ารักนะคะพี่ก็ขายได้อยู่แล้วนะพวกม้าลายพวกลายเสืออะไรพวกเนี้ยเด็ก เด็กวัยรุ่นชอบนะ ลายฮาวายก็มี เนี่ย อุ้ยน่ารักตัวนี้ ยกออกให้หน่อยจ้ะสูงแล้วจ้ะ ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะจ๊ะสินค้าลงใหม่ๆพร้อมจัดส่งเลยนะจ๊ะไม่ต้องรอ pre-order ไม่ต้องรออะไรเลยนะคะพร้อมส่งทันทีที่สั่งมานะคะอุ้ยตัวนี้ลายหัวใจน่ารัก อุ้ยตัวนี้ป้ายยังอยู่เลยดูหน่อยค่ะ นี่ป้ายยังห้อยอยู่เลยนะจ๊ะ เสื้อสก๊อตส่งมาแล้วใช่ไหมพี่ปานีหนูจำไม่ได้ว่าพี่สั่งหนูวันไหนนะ <laughs> ถ้าสั่งหนูวันเมื่อวานน่ะ ส่งพร้อมกัน อุ้ยอันนี้น่ารัก แต่หนูเช็คให้นะว่า พร้อมกันหรือว่าไง ยาวไปอ้วน ไหนเนี่ยให้ดูก่อนนะ เนี่ยพี่เฮ้ยผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นี่ ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวต้องหามาใส่หุ่นไว้โชว์อะของพี่อะอยู่ไหนวะของพี่อะนะคะงานดีพี่ ขายง่ายด้วยนะคะลูกค้าขายได้ตลอดนะคะ ใครชอบใครอยากสั่งใครอยากขายใครอยากลองสั่งกันเข้ามาได้เลยไม่ต้องรอเลยนะคะลูกค้าอันนี้สวยอ้วนให้อะไรดิ พี่เมฆสองมาเนี่ย พี่เมฆสองมาเนี่ยพูดแล้วมึนนะ <laughs> ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะพี่
อเบอร์ครัมบี้
ตัวนี้เบอร์คัมบี้ค่ะ งานดีๆแบบนี้ถูกๆแบบนี้ลูกค้าเอาไปขายทำกำไรกันได้เลย <coughs> เร็วเราจะได้รีบแพ็คของแล้ว รีวิวให้ลูกค้าก่อนไงคือแบบลูกค้าบางคนแบบรอดูรีวิวจะได้สั่งของนะคะ รีบมารีวิวให้ก่อน มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะลูกค้าซื้อไปก็ขายได้ลูกค้าทุกไซส์เลยนะคะ ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้อย่างที่บอกพี่มันจะคุ้มตรงนี้แหละ ราคา 2,900 เท่านั้นนะคะราคาก็แบบถูกมากนะคะเฉลี่ยออกมาแล้วตกตัวละแค่10กว่าบาทนะคะเฉลี่ยจำนวนออกมาแล้วเนาะ มีทุกลายเลยนะคะนี่อุ้ยอันนี้ลายอะไร ง่วงจัง นี่ลายอันนี้ก็น่ารักนะคะลายหน้ายิ้ม นกเพนกวิน ใครชอบจัดได้เลยค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ 10% ไม่เกิน 15% นะคะเฉลี่ยเอาลูกค้า มีอะไรอีกวะ ขายง่ายใช่พี่ซัมเมอร์ก็ขายได้เนี่ย จริง ไม่รู้หนูขายดีอ่ะคือหนูจะมีลูกค้าประจำสั่งตลอดเลยอ่ะพี่ มีอยู่คนนึงสั่ง10ลูก15ลูกอะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็ว่าเอ้ยทำไมเขาขายดีนะ บางคนก็แบบไม่รู้ว่าเรามีขายเพราะไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ พยายามเอามารีวิวให้ลูกค้าแบบได้ลองใหม่ๆกันบ้างนะใครยังไม่เคยขาย นะคะใครยังไม่เคยลองใครไม่เคยขายลองได้เลยตอนนี้พี่แชปเนี่ยอ้วน มีแบรนด์ด้วยแบรนด์ติดมานะคะ เนี่ยลายสก๊อตก็ขายดีนะคะลูกค้า ที่มีอะไรเยอะวะอะไร อุ้ยลายน่ารัก ให้ดูทุกตัวลูกค้าดูแล้วกันเนาะใครอยากสั่งก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะตัดสินใจก่อนนะคะชอบไหมประมาณนี้ ขายได้ไหมคิดว่าเอาไปแล้ว ตอบโจทย์ลูกค้าไหมนะคะ ดูรีวิวเพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเรารีวิวให้ดูทุกตัวจริงๆลูกค้า อุ้ยผึ้งเหรอ ลายผึ้งเหรอ
เพิ่งต่อย
ต่อยนานยัง
เพิ่งต่อย
<laughs> โดนตัวอะไรต่อย
ตอบ
อะไรของเนี่ย มุกอะไรเนี่ยเป็น โอ้ยเพนกวินนะเนี่ยลายเพนกวินนะคะ นี้ลายแบบโอ้ยช้างเนี่ยพี่มันก็ลายมันก็น่ารักนะ พูดถึงอะพวกลายที่เป็นลายการ์ตูนอะ เนี่ยลายเสืออย่างเงี้ย ลายดอกไม้ลายจุดลายหัวใจลายการ์ตูนลาย อะไรก็แล้วแต่รวมมาเลยนะคะลูกค้ารวมมิตรกันมาเลย
นี่แหละ
พูดง่ายๆมันเหมือนมันจะมีลายทุกตัวพี่ดูแล้วอะนะคะ กระสอบใหม่ค่าส่งประมาณ200 บาทจ้าลูกค้าจ๋า ค่าส่งประมาณ200 บาทขนส่งเอกชนค่ะลูกค้า เอกชนที่มารับหน้าร้านเราทุกวันนะคะจันทร์สว่างอะค่ะ รถแบบนั้นนะคะรถคอกอะ เขาก็วิ่งไล่ส่งตามบ้านนะพี่ เขาจะวิ่งไล่ส่งตามบ้าน ฮะ อ๋อมีค่ะ
อะไรครับพี่
ซิมบ้า เสื้อยืดสาวอวบ เสื้อยืดสาวอวบ ว้าวสวยๆเลยพี่ใครอยากสั่งสั่งเลยนะจ๊ะเนี่ยลายจุดก็มี เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ้วน หมาเหรอ
ไม่รู้ดิ
เออน่ารักดีเป็นลายจุด
เอวยังสนอยู่เลย
แล้วก็ปักรูปน้องหมา
เอวยังสนอยู่เลย
เอวเด้งดึงดึงดึง เนี่ยค่ะ ใครจะสั่งรีบสั่งกัน ส่งวันนี้เลยได้เลย รีบส่งวันนี้แหละนะจ๊ะ มา ไปจับมือ นะคะเนี่ยเกงสก๊อตรวมลายนะคะป้ายจับมือใครจะสั่งแคปหน้าจอทักหาแอดมินได้เลยราคา 2,900 บาทนะคะซื้อเยอะลดอีกนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ